หนึ่งสายนะคะ กับทางด้านของพี่รองธีรศักดิ์นะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ถึงมุมมองตลาดในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยค่ะ
ครับ
พี่รองอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อัปเดตมุมมองตลาดนิดนึงนะคะ พี่รองคะ ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กลางๆนะคะ สัปดาห์ข้างหน้านี้นี่มี upside มากกว่า downside หรือเปล่าคะ
ครับ ดูจากการเบรกนะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในตัวของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ อย่าง บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็ตัวของ K-Bank เนี่ยเบรกนะครับ ในตัวของแนวต้านนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ในตัวของแนวโน้มนะครับ ของตัว เซ็ต Index นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไปทดสอบแนวต้านนะครับ ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีด่านสำคัญในอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ในระยะสั้นนะครับ คงแนะนำให้เน้นนะครับ การเข้าซื้อนะครับ หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ เพื่อเก็งกำไรนะครับ แล้วก็ตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นตัวของ บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็ตามด้วย K-Bank ครับผม
ค่ะ บี บี แอล เอส ซี บี แล้วก็ตามด้วย K-Bank นะคะ เป็น top pick เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนื่องจากในตัวของภาพตลาดเนี่ยนะครับดูจากในตัวของการทะลุแนวต้านสำคัญนะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าดีดตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับผม
ค่ะ ตัวไหนดูแล้วน่าจะมี upside ที่สุดอะคะ
ถ้าดู upside นะครับ แล้วก็ดูในตัวของสัญญาณในตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมค่อนข้างชอบในตัวของ บี บี แอล ครับผม
บี บี แอล เป็นยังไงบ้างคะ ขอในเชิงเทคนิคนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ
ครับ ราคานะครับของตัว บี บี แอล เนี่ยในตัวของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เป็นแนวต้านสำหรับการขึ้นนะครับในระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นในตัวของ K-Bank นะครับ ก็ประเมินแนวต้านเนี่ยเอาไว้ที่ เก้าสิบสอง นะครับ เป็นด่านสำคัญนะครับ แล้วก็ตัวของ เอส ซี บี นะครับแนวต้านที่ เจ็ดสิบสี่ ตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นด่านแรกของเขานะครับ แล้วก็ถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยจะมีด่านถัดไปที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกว่าดูแล้วนะสำหรับตัวของ บี บี แอล เนี่ยก็ดูอาจจะมีเรียกว่าจังหวะนะครับ แล้วก็ upside ที่ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับสองตัวครับผม
ค่ะ ตัวของ เอส ห้าสิบ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับการ short นะครับ เมื่อวันพุธนะครับ ที่แนวต้านนะครับ ที่บริเวณ แปดห้าห้า นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ ในตัวของ เอส ห้าสิบ ยู สองสิบ เนี่ยมีการทะลุนะครับ ด่านสำคัญขึ้นมาได้เนี่ยระยะสั้นนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ไปทดสอบบริเวณ แดหกห้า แล้วก็ แปดเจ็ดห้า นะครับดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนนะครับยังมีในตัวของการ Open Short อยู่นะครับผมแนะนำให้ Stop Loss นะครับแล้วก็รอจังหวะนะครับของการปรับตัวลดลงนะครับต่ำกว่า แปดห้าสอง นะครับจะเข้าไปเรียกว่า Open Short นะครับในตัวของ Future เนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะโอ้น่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมีมุมมองเชิงเทคนิคดูกราฟออกแบบพี่รองนี่จริงๆได้เชิญพี่รองมาสอนด้วยนะคะในในหลักสูตรนี่จะสอนอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับในตัวของภาพเทคนิคนะครับที่จะเรียกว่าไกด์นะครับในตัวของเรียกว่าที่จะสอนในช่วงเดือนกันยาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของการปรับพื้นนะครับในตัวของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับแล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคที่เรียกว่า น่าสนใจนะครับสำหรับตลาดในรอบนี้แล้วก็น่าจะไปโฟกัสนะครับกันที่หุ้นนะครับถ้าตลาดเนี่ยมันมีลักษณะของการปรับฐานเกิดขึ้นนะครับหุ้นตัวไหนเนี่ยที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อเพื่อ รอตลาดนะครับในช่วง ปลายปีนะครับแล้วก็ไป take profit กันในช่วงต้นปีหน้านะครับถ้าตลาดยังมีการปรับฐานในช่วงเดือนตุลาก็เดี๋ยวจะไปเล่าภาพตลาดในระยะกลางถึงระยะยาวให้ฟังครับผม
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวยังไงตามต่อสัปดาห์หน้าต้องกราบขอบคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้มีทั้งหุ้นนะคะแล้วก็มีทั้งตัวของ ที เอฟ อี ซี นะคะที่หมวยเรียนเชิญพี่รองมาแล้วก็จะเปิดสอนในช่วงเดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ